คาถาเมตตามหานิยม โอมมโน ราโหม มหาเมตตา โอมมหานิยม นิจจาสัพเพชนา ชนา ปูชิตา สาธุ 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 เมตตาอหัง เมตตัง โอมนะโม เมตตานิยม สรรพสัตว์ สรรพชน จิตสิโลกเมตังอาคฉันตุ มา นะเมตตา โมกรุณา พุทธปราณีธาเมตตัง ยยินดี นะโมพุทธายะ อิติพุทโธ ขอจิตใจชาวโลกยงใหญ่ในเมตตา โอมมหาเมตตาปิยังมะมะ โอมจิตตังปิยังมะมะ โอมรูปังปิยังมะมะ โอมวาจังปิยังมะมะ มหานิยมวเสตมะ นะเมตตาโมเมตตาพุทธเมตตาธเมตตา ยเมตตา สัพเพสัตตาปิยังมะมะ มาอุจิตเมตตาปิยังมะมะ อิติปิโส เมตตา เมตตัง มหานิยม มหาลาภะ มหาเสน่ห์ มหาชนะทั้งหลายทั้งปวง จิตจงอ่อนโยน ดุจสายลมอ่อนพัดต้องผิว จิตจงน้อม ดุจสายน้ำอันใสเย็นกลางใจ เมตตาอมโหม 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 โอมเมตตารัตนัง ปริตตัง ปัญญาวุธังอธิฐานะนาชาลิต โอมจิตตังปิยังมะมะ โอมวาจังปิยังมะมะ โอมใจใครใจใครก็รักเรา สาธุสาธุ สาธุ คาถาเมตตามหานิยม โอมมโน ราโหม มหาเมตตา โอมมหานิยม นิจจาสัพเพชนา ชนา ปูชิตาสาธุสาธุ สาธุ เมตตาอหัง เมตตัง โอมนะโม เมตตานิยม สรรพสัตว์ สรรพชน จิตสิโลกเมตังอาคฉันตุ มา นะเมตตา โมกรุณา พุทธปราณีธาเมตตัง ยยินดี นะโมพุทธายะ อิติพุทโธ ขอจิตใจชาวโลกยงใหญ่ในเมตตา โอมมหาเมตตาปิยังมะมะ โอมจิตตังปิยังมะมะ โอมรูปังปิยังมะมะ โอมวาจังปิยังมะมะ มหานิยมวเสตมะ นะเมตตาโมเมตตาพุทธเมตตาธเมตตา ยเมตตา สัพเพสัตตาปิยังมะมะ มาอุจิต